เอาละครับสวัสดีชมทุกท่านนะผมในผมชื่อช่อง JKR Studio นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะไปดูหนังเรื่อง Godzilla versus Kong The New Empire หรือ Godzilla ปะทะคองภาคสองอืมนั่นแหละ ก็ไปดูกันครับผมว่าภาคนี้จะสนุกยังไงนะครับผม เพราะว่าภาคแรกผมชอบมากโหหน้ามันเมียน จะออกจากบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่นู่นกันเลยดีกว่านะครับผมว่า จะได้ดูตอนไหน แต่ที่คิดไว้น่าจะเป็นเที่ยงสี่สิบนะ น่าจะเป็นรอบเที่ยงสี่สิบก็ไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่านะครับผม คลิปนี้ก็ ไม่ได้ถ่ายแบบเห็นหน้ามานานนะ อืม แปลกๆหน่อยก็ไม่ได้ถ่ายแบบเห็นหน้ามานาน โอเคครับ โอ้ยไม่พูดมากละไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เจอกันที่นู่นเลย
ถ้าลงเอากูลงช่องมีหมิ่นประมาทพรบคอมพิวเตอร์ มึงโดนกูฟ้องแน่
ไม่ไม่ไม่ให้ฟ้อง
ห้าล้าน
ก็เดี๋ยวเราไปซื้อตัวกันเลยดีกว่าครับผม
เขาน่ากลัวมาก อสุรกายผลที่มืด
ไอของยกของ
ใจหายแวบเลย แล้วมาจากที่มืดด้วยนะ
เอช หก เอช เจ็ด
นี่คือ
A few moments later.
นะผมก็ดูหนังจบแล้ว ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันตอนรีวิวแล้วกันนะครับผมว่าความรู้สึกหลังดู Godzilla ปะทะคองจะเป็นยังไง นะ ก็รอชมผมรีวิวแล้วกันนะครับผม เจอกันคลิปใหม่นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย